เราบอกเขาว่าแฟนต้านุ่งขยะ ถ้าเขาเห็นนี่เขาจะไปเก็บผม
โอ้เป็นหัวใจสีเขียวมากๆสุดยอด
เราฝึกมาตั้งแต่เล็กๆอะพี่
ครับ
ฝึกมาตั้งแต่3 เดือน
และวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงจะต้องอิจฉาแน่นอนนะครับบุรินทร์เจอนี่เราจะมาเล่นน้ำกับน้องมันนี่และน้องแฟนต้าแต่ก่อนที่จะไปเล่นน้ำกันนะครับเรามาพูดคุยกับคนที่ดูแลน้องมันนี่และน้องแฟนต้าก่อนลุงชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับลุงชัยครับคนตัวไหนคือมันนี่ตัวไหนคือแฟนต้า
ตัวนี้คือแฟนต้าครับผม
แฟนต้าไม่มีปลอกคอมันนี่มีปลอกคอสีแดง
ครับ ครับมานี่ตัวมานี่ใส่ชูชีพครับ
ใส่ชูชีพโอเค
ครับ
น้องเขาอายุเท่าไหร่กันบ้างครับ
มานี่อายุ2 ปีกว่าครับ
อ๋อมันนี่แก่กว่า
แต่ครับแต่ตัวนี้9 เดือนครับผม
โอ้แฟนต้าเพิ่งยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ครับ
คนรู้จักมันนี่กับแฟนต้าตอนนี้เยอะขึ้นเนาะเขารู้จักได้ไงอะลุงชัย
ตอนแรกก็ผมพานักท่องเที่ยวอ่ะคนไทยเราเนี่ยแหละมาเที่ยวใช่ไหมผมก็เลยพาเขาไปรอบเกาะเขาก็เลยมาเล่นกับน้องแฟนต้ากับน้องมานี่ครับ
ครับ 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 อ๋อ
ครับแล้วขากลับไปเขาก็เอาไปลงให้ผม
โซเชียลมีเดียของเขา
ครับเขาไปลงให้คนก็คือเลยรู้ไปเรื่อยๆครับ
คน ครับ
พอรู้แล้วชุดใหม่มาเขาไปลงให้ผมอีกครับ
ไปเขาก็มาเล่น ครับปกติลุงชัยพาน้องมันนี่และแฟนต้าเนี่ยขึ้นเรืออยู่ทุกรอบเลยปะ
ผมเอาลงตั้งแต่มานี่3 เดือนครับ
ตอนนั้นแฟนต้ายังไม่มี
แฟนต้ายังไม่เกิดครับ
ยังไม่เกิดก็คือให้มันนี่เนี่ยติดเรือไปเรื่อยๆเลย
ครับ ครับ ครับผม
ที่บอกว่ามีนิสัยที่ชอบเก็บขยะทะเลอันเนี้ยฝึกยังไงครับ
ก็ตอนนั้นผมก็ฝึกเอาขวดน้ำครับ
ครับ
ขวดน้ำเขวี้ยงไปแล้วเขาก็บอกให้เขาว่าแฟนต้าลงไปเก็บขึ้นมาไปลูกเขาก็โดดลงไปเขาก็เก็บขึ้นมา
อ่า อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ไปกับนักท่องเที่ยวบ่อยๆบ่อยๆเขาก็ทำ
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็
ติดเป็นนิสัย
ทำติดเป็นนิสัยครับผม
ทั้งสองตัวเลย
ครับผมเราบอกเขาว่าแฟนต้านุ่งขยะถ้าเขาเห็นนี่เขาจะไปเก็บผม
อ่า โอ้เป็นหัวใจสีเขียวมากๆสุดยอดถ้างั้นเรามาพูดถึงเกาะเต่าเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดหมดเลยเกาะเต่าได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็กระทบมากครับ
ครับ
ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับเมื่อก่อนเกาะเต่าเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยก็มีแต่คนไทยนี่แหละคนไทยเรานี่แหละมาเที่ยววันหยุด แค่นั้นเอง
อ๋อคนที่เดือดร้อนมากที่สุดในเกาะถ้าในความเห็นลุงชัยเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนครับ
ทุกกลุ่มอะครับ
อืม
อย่างพวกเรือดำน้ำเขาก็กระทบ
อืม
อย่างเรือแท็กซี่เรือหางเนี่ย
ครับ
ก็กระทบครับแล้วทีนี้ก็มีแต่คนไทยบ้านเราที่มาเที่ยวกัน
อืม ใช่
ก็พอพยุงตัวได้ครับ
ครับ
นั่นแหละ
แต่ของลุงชัยนี่มีมันนี่กับแฟนต้าอยู่เนี่ยผมคิดว่า
ครับผม
คิวเนี่ยไม่น่าจะกระทบมาก
ก็ ช่วงโควิดผมก็รอดตายไปกับที่สองตัวนี่แหละครับ
อ๋อเพราะน้องสองตัวนี้โอ้ช่วยชีวิตสุดชีวิตอ๋อแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็เดือดร้อนกันไปตามๆกันเนาะ
ครับผมเขามาช่วยผม ครับ ครับผมคนอื่นเขาก็ไม่ได้วิ่งเท่าไหร่แต่ผมก็ได้บ้างครับ
อืม อืม ก็ยังพอมีบ้างนะครับอย่างน้อยก็มีน้องสองตัวคอยช่วย
ครับผม ครับน้องสองตัวเขาช่วยครับ
การฝึกนี่ยากไหมฮะ Golden Retriever เนี่ย
การฝึกนี่มันเราฝึกมาตั้งแต่เล็กๆอะพี่
ครับ
ฝึกมาตั้งแต่3 เดือนเริ่มแรกผมก็ฝึกให้เขาเนี่ย นั่งก่อน
ครับ
ให้จับมือ
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
อย่างนี้เขาก็จับมือผมได้สิ
ได้ครับ
ขอมือหน่อย
สวัสดีหน่อยลูก
เย้ <laughs> เราทักทายกันแล้ว ง้าวน่ารักมาก ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วก็คงอยากจะมาเกาะเต่าแล้วล่ะนะครับมาเจอน้องมันนี่กับน้องแฟนต้าแล้วก็มาเจอกับลุงชัยได้ลุงชัยจะได้พามานะครับดำน้ำมา
ครับ ครับ
snorkel ที่สวยๆของเกาะเต่าก็ถ้างั้นให้ลุงชัยฝากพูดถึงว่าเชิญชวนทุกๆคนเนี่ยที่ดูรายการเราเนี่ยให้มาเที่ยวเกาะเต่ากันดีกว่า
ครับผม ครับ ผมขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยบ้านเรานะครับให้มาเที่ยวเกาะเต่าเกาะเต่าก็มีที่สวยๆเยอะนะครับปะการังก็สวยปลาก็เยอะครับ
ก็ช่วยกันมาหน่อยนึงแล้วกันนะครับก็ตอนนี้เกาะเต่าเนี่ยเรา
ครับผม
เขาเรียกว่านักท่องเที่ยวน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหรืออีกทางหนึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะช่วยดูแลเกาะเต่านะครับเรามีโครงการเกาะเต่า
ครับ
Better Together ซึ่งวันนี้ลุงชัยก็ได้ไปร่วมเหมือนกันนะครับเรามีการ จัดกิจกรรมเก็บขยะทะเลนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยโครงการเกาะเต่า Better Together นั้นนะครับก็เป็นโครงการที่เราจะระดมทุนนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเนี่ยแหละครับคนที่ขับเรือท่องเที่ยวขนาดเล็กอย่างลุงชัยแต่เขาไม่มีมันนี่กับเขาไม่มีแฟนต้า <laughs> นะครับทางโครงการของ
ครับ
UNDP Biofin ประเทศไทยแล้วก็ธนาคารกรุงไทยมูลนิธิรักไทยและเทศบาลตำบลเกาะเต่านะครับเขาก็จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะจ้างงานเอาเงินที่ระดมทุนได้นะครับจ้างงานให้กับกลุ่มคนขับเรือท่องเที่ยวขนาดเล็กแบบนี้เพื่อที่จะมาทำความสะอาดชายหาดเก็บขยะทะเลกันเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับเรามาช่วยกันดีกว่าคนไทยด้วยกันตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนหมดถ้าคุณยังพอมีกำลังมากน้อยแล้วแต่ตามกำลังของคุณเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนดีกว่าไหนๆมาแล้วจะทำให้ผู้ชมอิจฉาดีกว่านะครับว่าเราจะไปเล่นน้ำกับน้องมันนี่และน้องแฟนต้ากัน มา